อุ้ยโอ้ยอันนี้เห็นชัด ว้าย
YimYam TV.
คลิปนี้เราจะมาเล่นบับเบิ้ลยักษ์กันนะครับ ดูนี่
ว้าวนี่คืออ่าง bubble ใหญ่มากเลย
โอ้ และเราก็มีไม้ใหญ่เลย อ่ะ
เรามีที่ทำ bubble ด้วยนะคะ หนูยิ้มเริ่มกันเลยหนูยิ้ม
อ่ะให้หนูยิ้มลองดู หนูยิ้มต้องยกตรงกลาง
โอ้ยยังไม่ได้
อ่ะค้างหนูแย้ม โอ้
ว้าว
ยกอ่ะหนูแย้มบ้าง
แต่หนูแย้มบ้างค่ะ จุ่มลงไปนะคะ
โอ้
ว้าวหุยดูของพ่อบอม เป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะ ดูของพ่อบอมค่ะ โอ้ยของพ่อบอมเป็นเล็กๆๆเต็มไปหมดเลย เล็กเต็มไปหมดเลยโอ้ยของหนูแย้มยาวมาก
เดินถอยหลังไปเรื่อยๆช่วยได้
เออเดินถอยหลังไปเลยช่วยได้นะ
อ่า
โอ้ยอันนี้เห็นชัด มาดูนี่นะ ของหนูแย้ม ว้าว ว้า วยกสูงๆเพราะว่ามันจะมีลมพัดไงข้างบน นั่นไงหนูยิ้ม ว้าวของหนูแย้มสุดยอดเลย ว้าว
ของแยมไม่เหมาะกับยกสูงๆค่ะ
ว้าว ว้าว ว้าวของหนูแย้มออกสามอันเลย เอาแล้วของพ่อบอมของพ่อบอมมีอันใหญ่อยู่ตรงกลางนะแล้วก็มีอันเล็กๆอยู่ตรงด้านข้างค่ะไปพ่อบอม ของหนูแย้มลูกใหญ่มากของพ่อบอมเล็กจิ๋วพ่อบอมต้องพยายามทำลูกใหญ่ให้ได้ โอ้ย โอ้ โอ้เยอะมากเยอะมาก หนูแย้มจะทำบับเบิ้ลต่อเนื่องนะคะ
Let's go!
หนึ่ง
ต้องไปสักพักนึงก่อนฮึบ
สอง สามอุ้ย สี่ ห้าโอ้ยเจ๋ง ยิ้มจะทำบับเบิ้ลต่อเนื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปอีก ห้าเอ้ยเจ๋งมาก พร้อมนะหนูแย้ม
อ่าฮะ
เป่าบับเบิ้ล ข้างล่างขึ้นข้างบนเลยนะ
โอเค
โอ้ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งใจเย็นๆค่ะ โอ้
ว้าว
ยยาวมาก
ใหญ่มาก ไม่นิ่งๆนะ
ส่วนของพ่อบอม จะเป็นบับเบิ้ลยักษ์จริงๆนะคะแม่ปุ๋ยไปทำ
เอานะ หนึ่ง
ไปทำแบบว่า
สอง
ทำเชือกมาใหม่
สาม โอ้
โอ้ย
เกือบละ
เอานะพ่อบอม โอ้ยทุกคนเห็นไหมมันกว้างมันยาวมากโอ้ยหลุดละ โอ้ย เอานะพ่อบอม อุ้ยอันนี้ลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็ก
หนึ่ง
สามคน
สอง เริ่ม
ทำพร้อมกัน
ยกแรงเกิน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ของหนูแย้ม ของหนูแย้มโอ้ของพ่อบอมเดี๋ยวเราจะเล่นกับห่วงวงกลมบ้างนะคะ
เฮ้ยแม่ปุ๋ย
โอ้ บับเบิ้ล
แม่ปุ๋ยดูสิมือ
โอ้ โอ้สูงมาก เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่จะเล่น
โอ้ยสูงมาก
โอ
อุ้ย สูง้มากพ่อบอมเอาฮูลาฮูปมาเลยนะคะทุกคน
ขออีกที ขอพี่บิ๊กบึ้ม
พ่อบอมเอาฮูลาฮูปมาเลย
คิดว่าได้ไหมพี่เมย์คิดว่าได้ไหม
ไม่ได้
ทุกคนคิดว่าได้ไหมคะ
อ่ะคิดว่าได้ไหมเพราะว่าได้มา
เตรียมตัวนะ
แต่ว่าน้ำมันต่ำเกินไป
เตรียมตัวนะ
หนึ่ง สองฮึบ
โอ้ยได้นะ
เตรียมถอดรองเท้านะ
ต่อไปจะให้หนึ่งคนนะคะเข้าไปอยู่ในฮูลาฮูปแล้วก็อีกสองคนจะดึงฮูลาฮูปขึ้นมานะคะก็จะเหมือนว่าคนอยู่ใน
ระยะไหมระยะอยู่ข้างนอกไง
bubble นะคะเตรียมตัวนะ
แยบแยบแยบนี่นะ เตรียมตัว
หนึ่ง
สองเริ่ม
ไม่ได
ห้นึ่ง
น่ากลัว
น่ากลัว
สอง เริ่ม
ไม่ได้
หนึ่งสองเริ่ม
เราเริ่มรู้แล้วนะรู้จังหวะ
นี่หนึ่งสองเริ่ม ว้า
ว้าวนี่เมื่อกี้ได้ทั้งตัวเลย
อีกทีหนึ่ง
ยืนดูสิยืนดูสิ
เออยืนยืนใช่ใช่
โอ้โหเอายืนเลยเหรอหนึ่งสองเริ่ม
ลองยืนเอาให้ได้นะ ค่อยๆดึง เอ้ยได้ได้ได้มาถูกทางแล้ว
อ่ะหนึ่งแย้บ้าง
พร้อมนะหนูแย้ม
อ่าฮะ
เอานะหนึ่ง สองครับ
ว้าว
โอ้ยอยู่นานมาก
หนึ่งหนึ่ง
ค่อยๆเบาๆลองยกเบาๆดูสิ
สอง บึ้มอ๊บ
เฮ้ยแม่ปุ๋ยว่าเบาๆได้หนึ่งสองสาม
ใช่
อุ้ย
ปะยอมแพ้ละ
ใช่ใช่
ยอมแพ้แล้วเหนื่อย
ขอลองทำเองดูสิ โอ๊
เฮ้ย
ย
ทำเองเลยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะลองใช้ไหมพรมเป่าบับเบิ้ลบ้างนะคะ เอานะทุกคนเป่านะ
แม่ปุ๋ยดู
เป่าได้ไหมโอ้ยได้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  เฮ้ยหนูยิ้มได้ เฮ้ยเจ๋ง ได้แบบรัวๆเลยหนูแย้มลองทำดูอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลองเอาไหมพรมจุ่มน้ำยาบับเบิ้ลนะคะแล้วก็ยกขึ้นมาอุ้ยก็จะใช้หนังยางจุ่มในน้ำยาบับเบิ้ลนะคะเสร็จแล้วก็จะ เจาะเจาะเจาะอุ้ยมันไหลมันหนี เนี่ยเนี่ยดูสิเอา
แม่ปุ๋ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยังขอ
ของหนูแย้มบ้างค่ะ เสร็จแล้วก็แอปปุ๋ยจะเจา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 ะเป็นรูเป็นรูเป็นรู เป็นรูแล้วนะตอนนี้มันเป็นรูเนี่ย มันลอดได้นะดูสิ เนี่ยมันลอดได้มันไหลไปไหลมาไม่แตกด้วยนะโอ้
แม่ปุ๋ยปล่อยนะ
ย เฮ้ยเป็นไงนี่พ่อบอมจะทำให้สองคนอยู่ในบับเบิ้ลนะคะ
เอาสิอยู่กึ่งกลางสิ
พอพ่อบอมพ่อไม่ต้องคน
center center center
ไม่ต้องคนทุกคนยืนนะหนึ่ง
อยู่ center
สอง กดกันนะสาม ไม่ได้เอาไหม
นิ่งๆหนึ่ง
ต้องทิ้งไว้ก่อน
หนึ่ง
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยับดีๆนะหนึ่ง
ยิ้มแย้มฟังนะ
สอง สาม
อุ้ยเห็นเป็นยังไงเห็นเป็นวาวๆไหม <laughs> สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสนุกมากๆเลย